ทำทำทำสวัสดีครับ วันนี้มีเมนูเด็ดอีกแล้วนะครับ ปลาไหล ไม่ใช่ปลาไหลเผือกนะครับปลาไหล ธรรมดาเรา ทำอะไรกินดีนี่
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ วันนี้ เชฟป้อมมานะครับ ด้วยกับเชฟลิน กำลังคั่วอยู่พี่น้อง หวายสิ โอ้ตัวใหญ่มากนะครับ บำรุงดีแท้เลย เชฟมนกำลังตำเครื่องแกงอยู่นะครับอันนี้
ตรงตัวเนาะ
มีอะไรมั่งเนี่ย เชฟมน
สมุนไพรครับเหมือนเดิม
มีอะไรมั่งล่ะ
ตะไคร้ เทียม หอมแดง กับพริกแห้ง
พริกแห้งนะครับ ใช้พริกแห้งนะครับ มันจะได้จัดจ้านหน่อย
ชาย
มีกระชายด้วยนะครับ เตรียมเครื่องไว้นะครับ ว้าวนี่อบเอียนเด้อพี่น้อง กินอาหารญี่ปุ่น เอียนญี่ปุ่น <laughs> พี่น้อง เรามาอบไม่ย่างไม่ปิ้งนะครับ บำรุงดีแท้เบิ่งที่ไรโอ้ยทุบหลังแป๊ะๆมัก นัวๆโดยเชฟมิชลิน บำรุงดีแท้เอา ยัดเข้าไป ว้าวว้าว พริกแกงลงแล้วนะครับ เชฟมนนะครับตอนนี้โอ้โห ไก่ว่าได้แล้วเนี่ยมันสิฮัดเชยเลยเด้ บำรุงดีแท้ ผัดพริกแกงครับพี่น้อง ผัดเอียน ปลาไหลปลาไหล โอ้ กลิ่นสุดยอดเลย บ่บอกว่าบ่เผ็ดนะครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย แต่เชฟมุ่นเฮ็ด รสต้องจัดจ้านอาหารป่า อาหารทงอาหารหน้านะครับ บำรุงดีแท้ โอ้ สับแล้วครับ เย็น2 กิโลเอ้ย <coughs> ใช่ <coughs> โอ้ย โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอียนนะครับ มาผัด เชฟมนนะครับ ลงมือเองเลยวันนี้ ปกติก็ลงมือเองทุกวันอยู่แล้ว <laughs> บำรุงดีแท
นี่มาล้างอัน
้
ใช่ครับอัน ใช่แบบที่ช่วยยกที่เอาไปหาเงินกับผิดกับได้กับใช่
ไปละ ว้าวฮะ ผัดเอียนโอ้แดด จะบ่หนาวปานใดเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ผัดเอียน อู้เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย พริกแกง พริกแกงเนี่ยมันจัดจ้านดีนะครับ คืออาหารประเภทนี้มันต้อง ใช้พริกแกงที่ให้มันมีรสชาติที่ต้องจัดจ้านนะฮะไม่งั้นมัน จะบ่แซ่บเนาะพี่น้อง ของแท้ของแท้ เชฟมนนะครับ ผัดให้เข้ากันเดี๋ยวก็ค่อยปรุงนะครับ
จังว่าคนโทรบอกผมมาให้มาพี่ว่าซั่น
ว้าว มาแล้วครับ ผัดเอียนเด้อพี่น้อง ผัดเอียนบำรุงดีแท้
ตีใส่หมวกไว้ ใส่หมวกไว้มัน
เฮ้ยของแท้ของแท้
ว่าผมสิถามข้าวเหนียวก็พ่อโจดอกพ่อโจแล้วว่าสิซื้อข้าวเหนียวมาอยู่
มามามาพี่น้องกิน ผัดเอียนน้ำกัน
นะ
นี่เมนูมีปลาทูทอด มีผัดเอียน มีไข่เจียวขายไม่ได้นะครับ
มันว่าใส่บักโจ
แล้วเดี๋ยว
มันไปถาม
หน้าสีดีเลย
มันไปว่าของก็ผัดกอ
เฮ้ยตำหงโทรไปสั่งให้ดิ
เขาไม่ซื้อตำโฮงนั่นบอก
ผมโทรสั่งเลยให้เราไปเอาเลย นี่ดีมากเลยตัว
บำรุงดีแท
มาแล้ว
้ มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ ครับ
ตัวนี้บ่
นี่ได้ยายป้อนได้ยายป้อน
นี่นี่
แววแววมาแววอบเอียนเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวยายแตมป้อน
นี่
เออโห จะแซ่บเลย
มาจากญี่ปุ่นเลยนี่สูตรญี่ปุ่นเลย
ก็ยังลงมาอีกผมว่าโจแล้วไปนั่งรอบ
โดยเชฟ ลินนะครับวันนี้
เออนั่งนั่งนั่งรถนั่งเลยเอาเลย
นั่งที่นั่งใส่โจสินั่งใส่
บำรุงดีแท
เออเนี่ยนั่งนั่งมันนี่ละบ่ยากบ่ยาก
้
บ่พูดทั้งพี่พวกผมจะยืน
นี่มานั่งข้างพ่อนี่ก็ได้
นั่งนั่งกันทั้งอ้อมนั่งกันแหละทั้งอ้อมนั่งนั่นแหละ
พวกผมจะยืนทั้งพี่ แก้วไม่ยิงแน่เห็นไหมโจ
เอออ้ำ
พ่ออะไรบ่พ่อกันบ่แก้ว
อ้ำ
เดี๋ยวมา
เตรียมลังอยู่ลังตู้เย็น
บำรุงดีแท้
เดินจานผม
นี่นะไป
นี่ อบเอียนพี่น้อง อบเอียนอบเอียน อยากกิน แห้งๆแน่
ยำยำยำ
แห่งคนนี้ก็ขอบเปียกแล้วครับ
แห้งก็นี่เขาเปียกดิ นม ตำหมูเลย
ป้อมป้อม
โอ้เขาอยู่ตัวอยู่แต่ถือกินถือกินไว้อยู่ตัว
ผู้ใดเป็นคนพาวะลุงโต่งวะ
ว่านบ่มา
อืม
เออทำไมได้ วันก่อนก็โทรหาผมมัน แล้วแต่เราดอกบ่ได้ว่าดอก มันเสียหายแล้วมานะก็ดีครับพวกเฮานะ
ครับ อ้ามก่อนอ้ามก่อน
แล้วก็ดีกับพวกเฮาอยู่
อ้าม
ผัก
ถึงความดีความเก่า
มันบ่มีไผกินผักนะเบิ่งแล้ว
มาเนี่ยเขากินอยู่
<laughs>
เห็นแล้วดิคือหาแม่พ่อนไง
แม่แต่กินนี่ตั้งแม่
เออ
เราบ่กินเอียนแม่นวะ
พักมาหาพวกกินดู
ว่า เดี๋ยวมันมากินแต่ผักนะสิ
ตายเหรอ
กินเบิ้ลละ
พักมาหากระเสียกันเหรอครับ
เออ
มันก็ไม่จะหันละ
เออมาจากคุณละงาน ถูกต้อง
ไปอีกก็ได้ โอ้กินบ่เบิดดอก
แซ่บเว้ย
สีตับสูงคือจะพิษ
บ่เผ็ด
กินถ้าไข่แต๋ว
ฮะ
อืม เฮ้ยเอิ้นผัวตัวในแต๋ว
กำลังทำเจเฮียกำลังฟดแล้วเดี๋ยว
จักหน่อยเงาพอดออกเด้อ
อีพวกนั่งบ่ได้เลย
อีพ่นมาก
ตกปลากับนายช่าง
บ่มันผุ
ได้ครับนี่
เอออันนึงบ่เอา
ถึงบ่ล่ะ ถึง
Thank you ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ได้ ทำผัดเผ็ดปลาไหลนะครับผัดเผ็ดปลาไหล แล้วก็อบปลาไหลนะครับ บำรุงดีแท้กินกับทีมงานเข้มแข็งโอเคคลิปหน้า ลุงต่ายพากินพาเที่ยวพาทำกิจกรรมอะไรที่ไหนก็คอยติดตามนะครับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ ผัดเผ็ดเอียน ปลาไหล อบ บำรุงดีแท้